ฮัลโหล แป๊บหนึ่งนะฮะ ขอทำการแบบว่า เอ่อ ลดเสียงเกมลงก่อนนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ เอาละฮะ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ตอนนี้ทุกท่านก็อยู่กับผมในเกม อ่า The Sims สี่ นะฮะ ก็วันนี้ก็จะมา เรียกว่ายังไงอะ <laughs> รีวิวแพ็กใหม่เว้ย แต่ว่า ปกติ แต่คือแบบตาม patch ไม่ทันไง คือแบบมาอัปเดต คือ เอ่อ จะว่าไงดี ซื้อแพ็คแพ็คใหม่มาแล้ว เป็น Star Pack ใช่ไหม อ่า ชื่อ Star Pack ว่า อ่า paranoemal เกี่ยวกับแบบ เออ เรื่องลี้ลับอะไรเงี้ย เออ แต่ปกติมันจะมีหน้าตาอะไรขึ้นมาใช่ไหม แต่คิดว่าอาจจะเป็นที่มอดอะไรสักอย่างแหละ เออ ก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปเช็คดูนะฮะ เพราะว่ามัน <laughs> มอดก็ไม่ใช่น้อยๆนะฮะ เอาเป็น เอาเป็นว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วเข้าไปดูกันดีกว่า ทุย แล้วเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่าแพ็กเสริมเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ ระหว่างนี้ก็ รอหน้าดาวน์โหลดสักครู่นะฮะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะฮะ เราก็จะเข้ามาดูในหน้าตาโหมดสร้างซิมก่อนนะฮะว่า ชุดแพ็กเสริมนี้มีของอะไรบ้างนะฮะ ก่อนอื่นเลยก็เอาเป็นตัวผู้ชายก่อนนะฮะ แล้วก็มากองดูไอเทม เกมที่ซื้อนะฮะ ภาค อ่า paranoemal นะฮะ ชมรมขนหัวลุกนะฮะ การแปลไทยนะฮะ ได้ทำการแบบว่าลงมอดภาษาไทยเรียบร้อย เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะฮะ โอเค เรามาเริ่มจากชุดลำลองก่อนนะฮะ หรือว่าชุดแบบอยู่บ้านอะไรเงี้ย ก็จะมีประมาณสามชุด อัน อันนี้แค่เสื้อก่อนนะฮะ ส่วนบนนะฮะ โอ้ ก็ออกแนวละ ยังไงดีล่ะ เป็นเสื้อกั๊กแล้วก็แบบเป็นเสื้อ <laughs> โอ้ย ก็ดูดีไปอีกแบบนะ นี่มีประมาณสามตัว อันนี้แบบ ดูแบบแขนยาวหน่อย แล้วก็เปิดอกนิดนึง มีความแบบเปิดอกนิดนึง แต่ก่อนหน้านั้นขอทำการลดหุ่นนางลงมาหน่อยนะฮะ ซึ่งมันจะแข็งแรงเกินไป เอาแบบพอดีพอดีนะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ สีก็จะมีตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็มาดูเสื้อตัวที่สองฮะ จะเป็นตัวนี้นะฮะ ในแพ็คนี้ มีความดูเป็นแบบว่าอาเซียหน่อยนะฮะ <laughs> โอเค แล้วก็กางเกงนะฮะ กางเกงแป๊บหนึ่งนะฮะ ยังเคยแล้วจะต้องทำการแบบกรองไอเทมก่อน ก็จะมี สองตัวนี้นะฮะ มาเริ่มจากตัวนี้ก่อน เป็นกางเกงแบบว่ามีสายรัดที่เอวนะฮะ ลากลงมาอะไรเงี้ย แต่รูปนี่ดูมีความแบบ <laughs> ติดไปเลยอ่ะ ดูไม่ค่อยเป็นแบบยังไงอ่ะ <laughs> มันไม่ มันไม่ได้ลอยออกมา คือแบบติดกับกางเกงไปเลยนะฮะ โอ้โห นี่คืองานซิมนะฮะ แล้วก็สีก็จะมีตามประมาณประมาณนี้เลยฮะ นี่เป็นลวดลายก็มีนะฮะ นี่ ก็เข้ากับเสื้อดีนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นแบบลายอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ไง มีแบบอะไรแง่งๆออกมานะ เป็นคล้ายๆเชือกอะไรสักอย่างนะฮะ ก็สีจะมีประมาณนี้นะฮะ โอ้ ดูแบบเป็นลายกิ่งไม้นะฮะ โอเค เรามาดูชุดทั้งตัวบ้างดีกว่านะฮะ ว่าจะมีไหมนะฮะ โอเค รอดชีวิตใน อ๋อ มีแบบนี้ด้วยนะฮะ ก็คือเราต้องปลดล็อก ปลด ปลดล็อกอะไรสักอย่างก่อนนะฮะ ถึงจะได้ชุดตัวนี้มานะฮะ รอดชีวิตเจ็ดราตรีในบ้านผีสิงเพื่อปลดล็อก อืม มีแบบให้เราแบบต้องปลดล็อกเองด้วยนะฮะ เออ เออ แปลกดีว่ะ แล้วก็เรามาดูรองเท้าบ้างดีกว่า เออ ลืมรองเท้าไปได้ไงเนี่ย มาดูว่ารองเท้าในแพ็คนี้จะเป็นยังไงนะฮะ จะมีไหม โอเค รองเท้าก็ต้องปลดล็อกเหมือนกันนะฮะ ใช่ โอเค เรามาดูชุดอื่นกันบ้างดีกว่านะฮะ ว่ามีไหมนะฮะ โอเค ไม่มีนะฮะ ชุดออกกำลังกาย โอเค ไม่มีเหมือนกันนะฮะ ชุดนอน จะทำการแบบว่าเช็คไปทีละส่วนกันเลยนะฮะ ว่ามีอะไรบ้าง โอเค อันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะฮะ ชุดไปเที่ยวนะฮะ เหมือนกันนะฮะ โอเค รอบนี้เราใส่ตัวนี้บ้างดีกว่า กางเกงตัวนี้ นี่ แล้วก็ชุดว่ายน้ำ ชุดว่ายน้ำ ไม่มีนะฮะ ก็จะปล่อยผ่านไป ชุดหน้าร้อนไม่มีนะฮะ นี่ ก็จะมาเช็คให้ทุกคนดูไปเลยนะว่ามีของแบบไหนบ้างนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นรองเท้าอื่นก่อนดีกว่า อ่ะ ใส่แตะไปก่อน <laughs> เพื่อเป็นการแบบรีวิวอะไรอย่างงี้ อ่ะ ตั้ง ตั้งชื่อมั่วๆไปก่อนนะ ต่อไปเราจะเข้าไปดูแบบไหนมีอะไรเข้ามาแบบเพิ่มเติมไหมนิสัยอะไรอย่างงี้ ไม่มีนะฮะ โอเค มันจะไม่มี แล้วก็ปณิธานอะไรก็น่าจะยังเหมือนเดิมนะฮะ มันคือเหตุผลว่าแบบ มันไม่ขึ้นหน้าตาแบบว่า ยังไงล่ะ ไอหน้าหลักอะเออ ว่ามันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวเราจะวาร์ปเข้าไปดู เขาเรียกว่าอะไรอะไอเทมเฟอร์นิเจอร์เออว่าจะมีอะไรบ้างนะฮะ ไปกันเลยนะฮะ โอ้ยเมื่อกี้ลืมดูนะฮะว่ามีทรงผมด้วยนะฮะ ทรงผมของแพ็คนี้ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะฮะ นี่มีความแบบ ยังไงอะเป็นเส้นๆวงๆตรงกลางด้วยนะฮะ <laughs> อารมณ์เหมือนใส่หมวกอะ <laughs> หมวกไหมพรมเล็กๆอะเออ แล้วก็อีกทรงหนึ่งนะครับจะเป็นทรงนี้นะ มีความแบบว่าเอิ่ม เส้นๆมัดๆ <laughs> มัดจุก <laughs> มีความดูเหมือนเชือกอะเออ แล้วเราจะเริ่มเป็นทรงนี้แล้วกันอะ นี่ เอาเป็นสีอะไรดี น้ำตาลไปเลยแล้วกันนะฮะ โอเคประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเฟอร์นิเจอร์กันเลยดีกว่านะฮะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะฮะ ที่น่าสนใจ โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านหลังโง่ๆหลังหนึ่งนะฮะ นี่นะฮะ ก่อนอื่นเลย เราจะเข้ามาดูที่สีผนังบ้านก่อนนะฮะ ในแพ็คนี้ก็จะเป็นสีแบบประมาณนี้นะฮะ อ่าฮะ เดี๋ยวจะติดให้ดูกันเลยดีกว่านะฮะ เอาเป็นในบ้านแล้วกันนะฮะ อ่ะ สีประมาณนี้ลวดลายก็จะแบบ มีความแบบเป็นกิ่งๆไม้หน่อยนะฮะ เออเดี๋ยวเปลี่ยนสีดีกว่ารู้สึกมันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ อืม อ่ะ เอาสีนี้ก็ได้ แล้วก็จะมีอะไรอีกไหม เดี๋ยวขอดูก่อน ไม่มีนะฮะ มาดูพื้นกันบ้างนะฮะ ชมรมขนหัวรุกนะฮะ ก็พื้นไม้ก็จะเป็นพื้นแบบนี้นะฮะ ก็ดูดีไปอีกแบบนะฮะ นี่แบบนี้นะฮะ ก็ดูสวยดีนะฮะ นี่เป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วเรามาดูส่วนอื่นกันบ้างนะฮะ ว่ามีไหมนะฮะ รอดาวน์โหลดสักครู่นะฮะ โอเค อย่างอื่นไม่มีนะฮะ มาดูประตูไม่มี พยายามแบบเช็คให้ครบทุกอย่างนะฮะ ว่า มีของอะไรบ้างนะฮะ อ๋อ นี่คือเป็นห้อง เป็นเซตของมันเลยนะฮะ นี่ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มาดูส่วนอื่นกันบ้างนะฮะ ว่า มีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะฮะ อ่า อย่างแรกเลยเป็นของตกแต่งนะฮะ เป็นแบบต้นวัวจำลอง อ๋อ เดี๋ยวเราขอทำการแบบตั้งก่อนนะฮะ ก่อนอื่นอ่ะวางเคาน์เตอร์ไปก่อนนะฮะ แล้วก็เอาอันนี้มาแพ็กเสริมนะฮะ อ่ะ ก็จะมีหลายสีให้เลือกนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับแพ็กเสริมนะฮะ เอามาตั้งให้ดูก่อนนะฮะ นี่จะเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นต้นบัวเล็กๆนะฮะ แล้วก็จะมีพรม ไม่ใช่พรมดิ เขาเรียกอะไรอะ ม่านเออ นี่เอามาติดให้ดูเลยนะฮะ ก็จะมีสีประมาณนี้เลย ก็มีทั้งสองข้างเลยนะฮะ อ๋อ อันนี้จะยาวกว่าหรือเปล่า เดี๋ยวนะฮะ น่าจะมีสองข้างนะฮะ ใช่ อ๋อ อันนี้ยาวกว่า <laughs> อ๋อ ไม่ไม่ไม่ เท่ากันนะฮะ น่าจะเท่ากันนะฮะ หรือไม่เท่าวะ <laughs> โอเค ช่างมันเถอะ เรามาดู อ่ะ หลอดไฟ จะมีแบบนี้ สีประมาณนี้ ไป เราจะไปอย่างรวดเร็วกันเลยนะฮะ เหมือนในตัวอย่างเดียเลยนะฮะ แล้วก็ไฟตั้งแบบนี้นะฮะ นี่ ก็ดูเป็นแบบนะ ของตกแต่งที่เป็นไฟด้วยนะฮะ อันนี้ก็ดูเป็นตะเกียงตะเกียงหน่อย เอามาตั้งให้ดูก่อนเลยนะฮะ แล้วก็มีอะไรอีกอย่างอื่นไหม มีต้นไม้ ทำการแบบว่าวางไปมั่วๆก่อนนะฮะ ให้แบบทุกท่านได้เห็นว่าในแพ็คนี้มันมีอะไรบ้างนะฮะ อ๋อ อันนี้ต้นวัวลงแล้ว โอเค แล้วก็น่าจะมีพรมนะฮะ เป็นพรมแบบนี้ แบบนี้ก่อนนะฮะ อันนี้เป็นเล็กๆนะฮะ เป็นตารางเดียวนะฮะ อ่ะ วางไว้ เดี๋ยวดูซิ นี่เป็นลวดลายประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เป็นพรมแบบใหญ่ๆหน่อยนะฮะ แล้วก็สีตามนี้เลย วางไว้ รูปภาพก็มีนะฮะ โอเค จะทำการวางรูปภาพสักครู่นะฮะ เริ่มจากภาพแบบนี้ เป็นบุคคลที่เราเห็นในตัวอย่างเกมนะฮะ โอ้อยากวางให้มันแบบไอเนี้ย เดี๋ยวนะ ต้องทำการขยายบ้านออกมาก่อน อ่ะ นี่ เป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีอะไรอีกไหมเอ่ย ส่วนนี้นะฮะ อ่า เขาเรียกอะไรอะ โต๊ะเล็ก เออ เป็นโต๊ะแบบนี้ ดูเป็นแบบ อืม น่าจะเป็นไม้นะฮะ แล้วก็แบบนี้นะฮะ เตียงไม่น่ามีนะฮะ โอเค ถ้ามีมันจะเป็นสีแบบทองทองหน่อยนะฮะ อันนี้ก็วางไปแล้วนะฮะ ต่อมา โต๊ะ โต๊ะข้าง ข้างนะฮะ แบบข้างโซฟาอะไรเงี้ย เออ อันนี้เราวางไปแล้ว เราจะมาดูโซฟากันบ้าง ส่วนโซฟาก็จะเป็นลวดลายประมาณนี้นะฮะ อ่า สีแดงแล้วกัน แล้วก็เป็นแบบ เนี้ย เป็นแบบเนี้ย <laughs> บอกไม่ถูกเหมือนกันนะฮะ โอเค เรามาวางไว้ ของแพ็คนี้นะฮะ โซฟาอย่าทุย โซฟาอะไร โซฟายาวๆนะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ก่อนเลย แล้วก็สามอันแบบนี้นะฮะ คือนั่งได้สามคนนะฮะ ถ้าแบบนี้จะนั่งได้สองคนนะฮะ แล้วก็โต๊ะ โต๊ะน้ำชาอะไรอย่างงี้ จิบน้ำชานะฮะ ก็จะเป็นลวดลาย เหมือนกันไหมเอ่ย โอเค มีลวดลายบ้าง ไม่มีบ้างนะฮะ เป็นลวดลายแบบ ดอกไม้นะฮะ ดอกกุหลาบหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ นี่ เป็นดอกไม้แหละ โอเค แล้วก็มีเตาผิงนะฮะ เตาผิง เตาผิง เดี๋ยวหาที่วางก่อนสักครู่นะฮะ โอเค วางไว้ตรงนี้กัน <laughs> เป็นการจัด จัดบ้านที่แบบงงมากแม่ โอเค แล้วก็มีรูปปั้น เป็นรูปเหมือนจะรูปนกนะฮะ เออ นี่เอาสีนี้สวย นี่เป็นไง เอาไฟมาวางไว้ให้มันเห็น นี่ แป๊บหนึ่งนะ ตังค์จะหมดแล้ว ขอทำการเพิ่มตังค์สักครู่นะฮะ ไม่ใช่ โอ้ยลืม N O T H E R L O D E โอเค มา เรามาเริ่มจากโต๊ะกินข้าวกันต่อเลยนะฮะ จะเป็นแบบนี้ เอามาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวนะ ขอทำการแบบว่าเลื่อนพรมให้มันอยู่ โอเค ประมาณนี้นะฮะ นี่ก็จะเป็นโต๊ะประมาณนี้ แล้วก็เก้าอี้ ก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้นะฮะ อ่ะ วางไปสี่อัน เสร็จแล้ว ของตกแต่งอันนี้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีของตกแต่งตามผนังนะฮะ เป็นแบบยังไงอะ อะไรสักอย่างนะฮะ คล้ายๆผ้าเช็ดมือนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะฮะ แล้วก็โต๊ะทำงานวางคอมอะไรอย่างนี้ก็มีนะฮะ จะเป็นโต๊ะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวขอวางแบบ อ่ะ วางไปมั่วๆก่อนนะฮะ ให้เห็นให้ทุกท่านเห็นว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็น อันนี้น่าไม่มีนะฮะ เป็นพวกของตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะฮะ หาที่วางก่อน เอาวางบนนี้ได้ด้วย โอเค แล้วก็เป็นมือ หนังสือภาพเงา เดี๋ยวนะ มีที่วางไหมเอ่ย เอ๊ะ อันนี้มันวางตรงไหนเนี่ย มันใช่ไหมน่ะ อ๋อ มันสามารถวางตรงนี้ได้ด้วยทุกคน ดูดิ นี่ไง ดูดิ จะมีสีประมาณนี้เลย อ่ะ เอาวางไว้สองฝั่งเลย อุ้ยเก๋อะ เออ เลิศ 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 ต่อมาก็ไม่มีนะ พวกนี้ไม่มี โอเค เอ๊ะ แล้วโต๊ะดูดวงนี่เราต้องได้จากตรงไหนวะ เดี๋ยวนะ ก็ไม่ค่อยแบบ จะว่าไงอะ ไม่ค่อยมีความรู้อะไรพวกนี้นะฮะ สักครู่นะฮะ น่าจะหมดแล้วทุกคน แล้วก็ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูอย่างอื่นนะฮะ เราขอแบบสำรวจ <coughs> ดูเฟอร์นิเจอร์กันนิดนึงนะฮะ จะมีประมาณนี้นะฮะ นี่เลยนะฮะ ตามนี้เลยนะฮะ ต้นไม้แบบนี้นะฮะ แล้วก็ชุดโต๊ะกินข้าวก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ที่เตาผิง แล้วก็มีพวกของตกแต่งต่างๆ แล้วก็มีแบบโต๊ะทำงาน เก้าอี้ โซฟาเล็กๆนะฮะ เป็นพวกนี้คือแพ็ค คือของแพ็คนี้หมดเลย แล้วก็ อ่า โคมไฟนะฮะ เออ เรียกไฟเฉยก็ได้ ไม่ต้องเรียกโคมไฟ โอเค แล้วก็จะเป็นแบบ <coughs> พวกไฟตั้งอะไรเงี้ย อ่ะฮะ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามาอีก ก็คือ น่าจะเป็นพวกอาชีพใหม่แน่ๆเลย เดี๋ยวนะ หางานหางานอยู่ไหนเอ่ย ค้นหาเลือกอาชีพที่ต้องการนะฮะ สักครู่ ไหนดูสิฟรีแลนซ์ อ้าวไม่มีเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อาชีพที่เข้ามาใหม่ อาชีพที่เข้ามาใหม่ มันจะไม่มีนะฮะ แล้วไอ้โต๊ะดูดวงนี่เราต้องไปทำอะไรก่อนหรือเปล่านะ เดี๋ยวนะฮะ โอเคมา หลังจากที่แบบเราก็ได้รู้ว่าถึงบางอ้อแล้วนะฮะ จากการแบบศึกษามานะฮะ ก็ง่ายๆเลยแค่ <laughs> กดมาที่โต๊ะนะฮะ และก็สัมผัสจะทำอะไรดีล่ะ คำควรของโรควิญญาณอะไร
Conkaroo, Barawa.
นี่ตัวซิมก็จะทำแบบเหมือนกับว่า มันทำพิธีอะไรบางอย่างฮะ เหมือนในตัวอย่าง ตัวอย่างเกมเดะนะฮะ นี่ไง มันจะมีไฟไฟอะไรลอยขึ้นมานะฮะ โอ้
Om Bipa.
แล้วก็จะได้ทักษะการสื่อวิญญาณมาในระดับหนึ่งนะฮะ
Yemahana.
ถ้าฝึกฝนไปเรื่อยๆก็จะสามารถปลดล็อกฟังฟังก์ชันในการที่ อ่าเรียกอะไรต่างๆมาได้นะฮะ
Om Bipa. Ah,
โอ้แล้วก็จะมีไฟ
Isharu. Oh, Meva.
ได้บรรยากาศมากเลยนะฮะ
Bush Buna.
ว้าว โอ้ดูดิทุกคน มีหน้าอะไรขึ้นมาด้วยก็ไม่รู้นะฮะ เป็นหน้าแบบ ก็แอบดูหลอนๆหน่อยนะฮะ ดูในหน้าจอนี่ก็คือแบบ <laughs> โอเค เดี๋ยวขอทำการแบบว่าฝึกฝนทักษะสักครู่นะฮะ โดยการนี่นะฮะ <laughs> แป๊บนึงนะฮะ สักครู่นะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ทักษะเต็มเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะฮะ เราจะมา ไหนดูซิ ก็ถ้าเมื่อ ฝึกทักษะเต็มกันแล้วนะฮะ การสื่อสารวิญญาณเต็มแล้วนะ ก็ จะมีฟังก์ชันเพิ่มเข้ามาเป็น อ่า พิธีกรรมเรียกพูดผีปีศาจ อัญเชิญความตาย อัญเชิญ อ่า แม่บ้านโครงกระดูกนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำการแบบ อัญเชิญ อ่ะ เรียกพูดผีปีศาจนะฮะ
Yabazenks. Ospa.
นี่
Chiru. Frenkis Noba.
ก็จะได้อารมณ์ไปอีกแบบหนึ่ง ที่ เป็นระดับแรกของการสัมผัสวิญญาณนะฮะ โอ้
Yemahana. Turingo Yimba.
เรามาดูมุมมองของซิมบ้างนะ
Om Bipa. Frenkis Noba.
เจ้าผีน้อย ข้าขออัญเชิญเจ้า ออกมา
Yemahana. Om Bipa. Yemahana.
อ๋อ ไม่ใช่ <laughs> เข้าใจผิด อันนี้คือเราจะเป็นร่างผีชั่วขณะนะฮะ นี่ไง ต่อเป็นอารมณ์แบบมีแรงกำลังใจขึ้นมาเลยทีเดียวเนี่ย ไหนดูซิ อัญเชิญความตาย นะ เรามาอัญเชิญ แม่บ้านโครงกระดูกกันบ้างดีกว่านะ ดูดิ แล้วเราก็แบบเป็นผี ชั่วคราวนะ
Ringo Yimba. Om Bipa.
สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง
Rankis no.
ใช้เวลาสักครู่นะ โอ้นี่ไงมาแล้วทุกคน
Yabahorn.
เป็นแม่บ้านโครงกระดูกจริงๆด้วยนะฮะ
Haspa.
จาก The Sims หนึ่งนะฮะ แนะนำตัวหน่อย เราสามารถคุยได้แบบเหมือนคนซิมตัวอื่นทั่วไปกันเลยนะฮะ อันนี้ก็คือหน้าตาของนางฮะ ก็เป็นโครงกระดูกกันเลยทีเดียวนะฮะ เออ ก็โครงกระดูกไหมล่ะ <laughs> โอเค เรามาอัญเชิญ
Dag.
เขาเรียกว่าอะไร ผีน่ารักแคสเปอร์กันเลยกันดีกว่านะฮะ
Uh oh. Uh-huh. Uh uh-huh.
เหมือนกันเลยทุกคน เก้าอี้ลอยกันเลยทีเดียวนะฮะ
Yes.
นี่ มันก็จะสุ่มอารมณ์ มันก็จะสุ่ม เขาเรียกว่าอะไรอะ อารมณ์ผีมานะฮะว่า มันก็จะมีหลายๆแบบกันบ้างอะไรเงี้ย มาดีมาไม่ดีอะไรเงี้ยอารมณ์อะไรเงี้ย
Huh?
ตอนนี้เราก็จะมาดูกันว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะฮะ เออ หน้าตาเหมือนไอตัวสัตว์เลี้ยงใน The Sims สาม นะ ภาค Info Info the Future อะไรสักอย่างนะฮะ <laughs> หน้าตาประมาณนี้เลยอ่ะ <laughs> จำได้ โอ้โห
Huh?
น่ารัก ดูดิ สีเขียวด้วย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอารมณ์อะไรนะฮะ ไหนดูว่าเราสามารถทำอะไรได้อีกนะฮะ ทำอะไรได้อีกบ้างนะฮะ
Uh, Kangaroo, Moba, Square, Badish,
เหมือนพูดคุยอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ
Waname, Wabaki, Ilak,
ฮะ
Uh, Kangaroo, Moba,
มาดูมุมมองซิมกันบ้างทุกคน นี่ เป็นไงทุกคน อันนี้เราทำไม่ได้นะฮะ เหมือนกับว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ก็ไม่รู้มันคืออะไรนะฮะ ภาษาไทยมันก็แปลไม่หมดนะฮะ ตอนนี้เรามาลง
Huh?
รายละเอียดว่าแม่บ้านของเราสามารถทำอะไรได้บ้าง วิญญาณหลอกหลอนคืออะไรกันเอ่ย
Huh. Oh.
อ๋อ
Oh.
สามารถหลอกคนอื่นได้ด้วย อ๋อ
Yibs.
โอเค ทำถึงเรื่องสุขภาพ
<laughs> Yasanarp. Yimbala. Clem. Stulane. <laughs>
เดี๋ยวลองดูงานแป๊บนึงครับ
Uh, Barasa. Yal Serga Blue. No. Camus.
อืม อันนี้ยังเข้าร่วมไม่ได้นะฮะ อ่าฮะ Joy talk to Gelly Amazing เหมือนจะต้องไปทำอะไรสักอย่างก่อนนะฮะ โอเค ก็มารีวิวให้ดูประมาณนี้นะฮะ ว่าเป็นว่าในแพ็กเสริมนี้มันมีอะไรกันบ้างนะฮะ ก็หลักๆเลยก็คือโต๊ะอันนี้นะ เราสามารถสัมผัสวิญญาณได้นะฮะ นี่เลยจะสัมผัสเป็นสัมผัสเป็นกลุ่มก็ได้ก็ได้ ก็ได้นะฮะ โอเค ก็ขอตัวไปก่อนนะ เพราะว่าเริ่มรู้สึกแบบพูดไม่รู้เรื่องกันแล้วนะฮะ โอเค นี่แล้วก็กลับมาเป็นร่างคนตามปกติแล้วนะฮะ
Glaive Narza.
ใช่
Ah, Vadish.
ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายนะ อ๋อ เจอแล้วทุกคน มันมาอยู่ในอาชีพฟรีแลนซ์นะฮะ <laughs> นี่ไงสัญญาจะอาจจะมีแบบเขียนโปรแกรมงานเขียนช่างภาพแฟชั่นนักล่าผีนะฮะที่เข้ามาใหม่นะฮะ เออ ไอเราก็ว่าอยู่ว่า นี่ไงทุกคน สำนักงานสืบสวนคนหัวลุกนะฮะ แต่เหมือนเราจะยังเข้าไม่ได้นะฮะ เหมือนจะต้องมีทักษะอะไรบางอย่างหรือเปล่าเดี๋ยวนะ Talk guys ต้องเข้าไปคุยกับใครหรือเปล่าสักอย่างนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำการแบบว่าศึกษาก่อนนะฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ต้องไปคุยกับใครสักคนนะฮะ มี something something ว่าประมาณนั้นนะฮะ